สวัสดีครับตองเรื่องเล่าหน้าสดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขาแจกตั๋วหนังสมเด็จพระนเรศวรฟรีน่ะตองอยู่ในเหตุการณ์ด้วยโอ้โหคนแย่งกันเยอะมากคือเขารับแค่ประมาณ170หรือ140ที่นั่งเองมั้งแต่ว่าคนที่ไปที่ตองกะกะดูแล้วน่าจะประมาณ500กว่าคนได้โอ้โหเยอะมากคือวันอาทิตย์น่ะตอนทำงานที่ซีคอนบางแคใช่ป่ะตองก็ต้องไปตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดตองก็ไปยืนรอห้างเปิดแล้วเอ๊ะทำไมวันนี้คนเยอะจังวะพอห้างเปิดแค่นั้นโอ้โหวิ่งกรูกันเข้ามาเลยค่ะตอนแรกยังไม่รู้ สักพักเพื่อนบอกว่าวันนี้ดูสมเด็จพระนเรศวรฟรี คือหนุ่มๆสาวๆก็วิ่งโอเคค่ะ แต่คนแก่ๆก็แบบค่อยๆย่างเดินแบบโอ้เห็นแล้วสงสารเนาะ ไม่ทันลูกหลานแน่ค่ะคุณยายโอ้วิ่งกรูมีภาพมาให้ดูด้วยอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่าภาพเป็นยังไง
ไม่มีใครเห็น ไม่เจ๋งเลย
เนี่ยเห็นปะเนี่ยตองว่านะถ้าเกิดว่าแจกทองกันตองว่ามีค่ากันตายนี่ขนาดแค่ตั๋วหนังฟรีนะเนี่ยยังขนาดนี้ถ้าเกิดแจกทองกันว่าต้องเอามีดมาแทงกันเลยนี่ต้องพูดจริงนะไม่ติดตลกนะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมบันทึกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่ฟังได้สวัสดีครับถ้าเกิดว่าครั้งหน้ามีอะไรฟรีอีกก็ วอร์มวิ่งสักวันสองวันก่อนนะคะรับรองว่าคุณได้ทันแน่ๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย